ส่วนการแข่งขันกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสนุกเกอร์ 6 แดงชิงแชมป์ประเทศไทย แบ่งออกเป็น 8 สายสายละ 4 คนพบกันหมดในสายค่ะ ใช้ระบบชนะ 5 ใน 9 เฟรม เปิดฉากมาวันแรกนะคะ พี่ต๋องสุดฉ่อยหรือว่าวัฒนาผู้อบอ้อม นักกีฬาสนุกเกอร์ทีมชาติไทย และแชมป์สนุกเกอร์ 6 แดง 2 สมัย ในปี 2557 แล้วก็ปี 2566 แถมยังเป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนี่แหละค่ะ พบกับดรุตรัฐมุกดาหรือหยิกสำโรง ปรากฏว่าสกอร์ไปเสมอกันที่ 4-4 เฟรมค่ะ ต้องตัดสินกันที่เฟรมสุดท้าย แล้วก็เป็นพี่หยิกสำโรงนะคะ เก็บความผิดพลาดของพี่ต๋องสิทธิ์ชอยเฉือนชนะไปสุดมัน 5-4 เฟรมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันพรุ่งนี้ค่ะ จะเป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ 6 แดงในรอบพบกันหมดในสายนะคะ คู่แรกเริ่ม 11 นาฬิกา ใครที่สนใจหรือว่าเป็นสาวกสนุกเกอร์รวมไปถึงพูล9ลูกต่างๆ ก็สามารถไปร่วมชมร่วมเชียร์กันได้ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราค่ะ